สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI ทางช่องเปิดโลก PSI 90 ครับ ชมรมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิสร้างสรรค์สังคมไทยจัดงาน Press Award 2022 เนตรไอยรา เพื่อมอบให้แก่บุคคลองค์กรนักธุรกิจ รวมถึงผู้ประกอบการกิจสื่อสารมวลชนในทุกแขนงโดยบุคคล องค์กรนักธุรกิจที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือก และพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลเนตรไอยรา ในสาขารางวัลกิตติมศักดิ์ด้านส่งเสริมศาสนาพิธี คืออาจารย์เศรษฐ์แห่งคณะโหรพระปรคนธรรพ์ซึ่งภายในงานดังกล่าวทางอาจารย์ยังได้เป็นผู้ทำพิธีบวงสรวงถ้วยรางวัลภายในงานนี้อีกด้วย
ครับผมอาจารย์เศรษฐ์ แห่งคณะโหรพระประโคนทัพ นะก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีมากนะครับที่ได้รับรางวัลในวันนี้แล้วก็พระพิฆเนศเนี่ยเป็นเทพที่เราได้ สักการะบูชาและรักมา ตลอดอยู่แล้วเพราะเราทำหน้าที่เป็นโหรเป็นพราหมณ์ในการบวงสรวงพิธีกรรมต่างๆตามวัฒนธรรมตั้งแต่โบราณนานมาแล้วครับจริงๆพิธีกรรมกับโหราศาสตร์เนี่ยคนละเรื่องกันนะฮะแต่ว่าเราก็มีความรู้ในด้านนี้ด้วยกันคือ ในการทำพิธีกรรมเนี่ยก็อาจจะหลีกหนีเรื่องของโหราศาสตร์ไปไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องมีเรื่องของฤกษ์ยามในการที่จะทำให้เหมาะสมเสริมดวงชะตา ให้กับทางเจ้าภาพ นะครับถูกวันถูกเวลา นะครับทำให้หนุนดวงต่างๆเป็นความเชื่อมาแต่โบราณแล้วก็เป็นวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับในการทำพิธีกรรมต่างๆเนี่ยอย่างเหมือนเช่นชาวจีนที่มีประเพณีตรุษจีนอย่างเงี้ยนะครับของเราก็จะเป็นประเพณีบวงสรวงเทพธิดาศาลหลักเมืองนะครับศาลพระภูมิศาลพระพรหมตามโรงงานตาม หน่วยงานห้างร้านต่างๆที่ทำอยู่ทุกปีซึ่งจะเป็นประเพณีที่ดีงามที่จะทำให้ ลูกน้องพี่น้องพ่อแม่ญาติสนิทมิตรสหายได้มาร่วมกันในวันนั้นนะครับแล้วก็บวงสรวงองค์เทพเทวาเพื่อขอพรให้เป็นมงคลในการที่จะทำมาค้าขายหรืออะไรก็ตามให้อยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะครับและผมก็เป็นตัวแทนของโหรพระประโคนทัพที่จะออกมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อสืบสานวัฒนธรรมไทยนี้ต่อไปครับผมปลูกฝังความเชื่อมาแต่นมนานแล้วล่ะครับอย่างทุกวันนี้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยก็เป็นยุคที่ทุกคนก็เริ่มรู้จักนะฮะจากจริงๆก็มีมานานละแต่ คนไทยเพิ่งจะมารู้จักกันหลายๆท่านซึ่งคนไทยจริงๆมีความเชื่อมานานแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามนะผมมองว่าเป็นสิ่งที่สวยงามไม่ใช่ความงมงายเพราะว่าชาติอื่นๆเนี่ยที่เขามีวัฒนธรรมเขามาหล่อหลอมอยู่ที่เมืองไทยทั้งนั้นเลยตั้งแต่โบราณมาแล้วไม่ว่าจะเป็นอักขระขอม จนมาถึงเรื่องของการบวงสรวงองค์เทพเทวาต่างๆที่ได้รับวัฒนธรรมจากที่อื่นมาแต่มาเกิดความสวยงามและความงดงามที่บ้านเราที่คนเฒ่าคนแก่ครูบาอาจารย์แต่โบราณเนี่ยเขาทำมาตั้งนานแล้วแล้วคนยุคใหม่เนี่ย อาจจะไม่ได้รู้จักมากกว่าพอเมื่อได้รู้จักแล้วได้สัมผัสแล้วจริงๆเป็นความสวยงามมากเพราะใน การที่ผมเป็นโหรในที่นี้คณะโหรพระปรคนธรรพเราก็จะมีวงปี่พาทย์ประจำที่ไปออกงานพิธีต่างๆทำให้คนรุ่นใหม่ได้ซึมซับความเป็นเสียงดนตรีของเพลงปี่พาทย์และสนใจการเรียนเรื่องของดนตรีไทยเข้ามาด้วย นะครับซึ่งผมไม่อยากให้ ความสวยงามตรงนี้ หายไปจากประเทศไทยครับผมแรงบันดาลใจที่ ผมคิดว่า คนไทยเราต้องการความเชื่อมั่นต้องการความมั่นใจ แล้วก็ มีความศรัทธาอยู่แล้วในองค์เทพเทวา นะครับแต่ไม่รู้ว่าทำแบบไหนผิดหรือทำแบบไหนถูก นะผมก็เลยอยากจะออกมาเป็นส่วนหนึ่งในการที่ เป็นครูโหรพระประโคนทัพที่จะ ออกมาบวงสรวงเป็นเจ้าพิธีให้กับทุกๆท่านแล้วก็จริงๆแล้วเราออกมาทำตรงนี้ ทุกคนนะมี รายได้มีอาชีพเป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ตรงเนี้ยเป็นงานอดิเรกเราทำโดยไม่หวังผลนะนอกจากมีเพียงค่าครู24 บาทเท่านั้นนะครับส่วนที่เราทำมาหลายๆท่านเขาก็ให้ตามจิตศรัทธานะครับแล้วก็พอเราได้จากความเป็นจิตศรัทธาแล้วเราถึงรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะ คนไทยรัก การบวงสรวงองค์เทพเทวา แล้วก็มีความศรัทธาในตรงนี้ผมก็รวบรวมเงินต่างๆที่ทุกคนมีจิตศรัทธานี่แหละไปสร้าง พระองค์ปฐมตามวัดวาต่างๆล่าสุดนี้ก็ เป็นพระองค์ปฐมที่วัดวังสมบูรณ์ที่สระแก้วในวันที่13 กรกฎาคมเวลาประมาณ 13.01 นะครับผมก็จะเป็นเจ้าพิธีในการบวงสรวงเททองหล่อพระจากเงินที่ทุกท่านทำบุญกันเข้ามานี่แหละครับเป็นผมร่วมจะเป็นสะพานบุญให้นะครับ แล้วก็จะเอามาทำบุญกันตรงนี้นะครับ จริงๆแล้วมีจิตศรัทธาแล้วก็ ไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้เงินเยอะมากมายหลายๆคนเข้าใจว่าบวงสรวงนี่ต้องใช้เงินมากเลยนะ เอาตามศรัทธาที่เรามีไม่จำเป็นว่าจะต้องมีครบทุกอย่างเพราะองค์เทพเทวาท่านเห็นความปรารถนาแล้วเนี่ย นะเรากล่าวคำขออ้อนวอนกล่าวคำ องค์การอย่างถูกต้องตามลำดับพิธีการแล้วถ้าทุกอย่างเนี่ย ทำให้เราเจริญก้าวหน้าได้แล้วเราอยู่ภายใต้ศีลธรรมอันดีด้วย ท่านก็จะมาดลจิตดลใจให้เราทำให้ดีขึ้นในภายภาคหน้าเองแหละครับแล้วทุกๆครั้งที่ผมทำแล้วทุกๆที่ที่ผมไป ผ่านไปทุกปีเนี่ยเขาก็จะกลับมาทำใหม่แล้วใหญ่กว่าเดิมเสมออันนี้เราเห็นด้วยตัวของเราเองนะฮะมันอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ที่จะหาคำตอบหรือเก็บสถิติได้แต่ว่ามันเป็นความเชื่อที่ ทำกันมาตั้งแต่โบราณแล้ว แล้วก็เป็นวัฒนธรรมที่สวยงาม บางท่านที่ได้ทำแล้วเขาก็มีความรู้สึก อิ่มใจที่ได้เจอพี่น้องลูกน้องญาติสนิทมิตรสหายมารวมตัวกันทำในวันนี้ นะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0824339997 นะครับ เบอร์อาจารย์เศรษฐ์โหรพระประโคนทัพ แล้วก็สามารถติดตามได้ที่ www.บวงสรวงไทย .com พิมพ์เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับบวงสรวงไทย .com ก็สามารถติดต่อผมโดยตรงได้ หรือว่าใน Facebook ของผมเองก็จะเป็นชื่อ เศรษฐ์ฉัตรประเทืองกุลนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาทาง inbox ได้ครับ ยินดีทุกช่องทางครับผม